ความอยากมันเป็นกลางๆอยากดีหรืออยากชั่วความอยากความอยากเนี่ยนะถ้าถ้าอยากนะถ้าจะไม่ให้มีความอยากเลยก็คือคนตายถ้าตาใดคนเป็นมันก็ยังมีความอยากแต่อยากในส่วนไหนถ้าอยากในส่วนดีมันเป็นมรถ้าอยากในส่วนชั่วมันเป็นตัวสมุทัยเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้ถ้าเป็นถ้าอยากในดี เช่นว่าเราเราอยากในด้านธรรมะเราอยากในด้านธรรมะเราอยากในเรื่องปลดเพื่อความทุกข์มันก็เกิดเป็นเป็นมากเป็นความพยายามภาคเพียรเป็นความเข้มแข็งเ,เป็นความอดทนเป็นความบึกเบือนเสียปฏิบัติให้ให้ไปถึงจุดนั้นได้แต่ถ้าอยากในทางต่ำอยากในทางชั่วอย,อ,ยอยากไปอยากอยากไปแห่งโทษแห่งเลงของคนอื่นก็ไปเกปลือเป็นรักไปคดไปโกเขามันก็เป็นตัวสมุทัไทยเพิ่มทุกข์ มันก็เหยียบย่ำตัวเองให้ต่ำลงต่ำลงสามลงเพราะน,นั่นเนี่ยตัวอยากเป็นกลางๆอยากอย่างไหนถ้าอยากอย่างเลวมันเป็นตัวสมบูตตเป็นตัวสมบุตไทยเหตุมันเกิดทุกข์ถ้าอยากในส่วนดีมันเป็นตัวมัรคทำให้เกิดเป็นความภาคความเพียรเกิดเป็นความบุมานะตอนนี้อยากส่วนไหนอ่ะถ้าไม่ให้อยากเลยก็คือคนตายเลยไป <laughs> ใช่คือถ้าอยากถ้าอยากในส่วนเลวเนอันนี้เขาเรียกตัญหาความทะเยอะทะยานอยากแบบไม่ไม่มีขอบเขตอยากในสิ่งที่ตนไม่มีตนไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ใช่บ้าเอา้าแล้วอยากมักผลพิพานก็เป็นตัญหาเหมือนกันอยนะ่อางนี้เอ้าง่ายไปตายซะเลยมไม่ต้องมีความอยากเลยอยากมันเป็นกลางๆเหมือนกับกรรมเนี่ย กรรมมันเป็นกลางๆม,มันไม่ดีไม่ชั่วแต่ว่ามันเอียงอยู่ในฝ่ายไหนกรรมคือการกระทําถ้าไปทําชั่วมันก็เป็นกรรมชั่วถ้าไปทําดีมันก็เป็นกรรมดีกรรมชั่วมันก็เป็นฝั่งบาปกรรมดีก็เป็นฝังน่งบุญนะกรรมเป็นตัวกลางๆไอ้อยากมันเป็นตัวกลางๆอยากฝั่งไหนหละ่ะอยากฝั่งชั่วก็เป็นตัวสมุูร์ไทยเที่เกิดทุกอยากในฝั่งดีก็เป็นตัวมรรค ทาให้เกิดความเข้มแข็งมุมนะภาพเพียงกันไปแอนนี่คุณค่าของคนเนี่ยเรามาคิดดูดูคุณค่าของคนมันอยู่ตรงไหนมันไม่ได้อยู่ที่รูปร่างกายตัวนะไอ้รูปร่างกายตัวมันก็เหมือนกันนี่แหละเกิดมามันจะมีแก่มีเจ็บมีตายเหมือนกันมันไม่ได้แตกต่างกันหรอกวันหนึ่งวันหนึ่งก็อยู่กันด้วยการบรรเทาทุกทุกจากความหิวกระหายกับบรรเทาด้วยการกิน ทุกจากความเลาร้อนกับบรรเทาด้วยการอาบทุกด้วยความด้วยการหนาวหนาวเย็นก็ด้วยการนุ่งหม่มทุกจากการนั่งกับไปยืนทุกจากการยืนกับไปเดินก็พอให้บรรเทาไปเรื่อยบรรเทาไปเรื่อยให้พอร่างกายเนี่ยมันทรงอยู่ได้ทรงอยู่ได้จนถึงวันหนึ่งที่เราไม่สามารถบรรเทาไปได้มันก็แตกดัแบบเนี่ยร่างกายมันไม่มันมีอยู่เท่านั้นเองร่างกาย เพราะนั้นคุณค่าของพวกเราเกิดขึ้นมามันไม่ได้อยู่ที่อยู่ที่รูปร่างตางตัวแต่มันอยู่ที่การกระทําของเราที่เอารูปร่างตางตัวเนี่ยไปไปกระทําไปทําอะไรมาเนี่ยถ้าทํามาเป็นประโยชน์สิ่งที่เราทําเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองและต่อสังคมมากสังคมก็ยกย่องเชิดชูมีคุณค่าขึ้นมาสังคมก็ต้องการสังคมก็ปรารถนาอันนี้คนนั้นจะมีคุณค่าถ้าไปทําในสิ่งที่ทําลายสังคมทําลายตัวเอง ไอสังคมเขาไม่เขาไม่ปรารถนาเขาก็มีแต่เหยียบย่ำม,มีแต่ปัดออกไปอันนั้นไม่มีคุณค่าเลยเป็นที่ขยะขย,ย้งเป็นที่รังเกียจของสังคมเพราะฉะนั้นคุณค่าไมัเยมันมันอยู่ที่การกระทาของแต่และคนเนี่ยมันสําคัญอยู่ตรงนี้ตอนนี้การกระทามก็แต่และคนแต่และคนเนี่ยมันเรามีเวลาเวลาการกระทามเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานเลยมันไม่ได้ยาวนานเลยคิดดูว่าชีวชั่วชีวิตของพวกเราเนี่ยมันกี่ปีเราจะมีโอกาส กระทำมากน้อยขนาดไหนถ้าเรายังควยกองอมืองอเท้าอยู่พอหมดโอกาสแล้วจะไปเรียกร้องมันไม่ได้เพราะนั้นการกระทําเนี่ยการกระทําขึ้นมาเริ่มต้นเริ่มต้นก็คือการกระทําให้ตัวเองซะก่อนถ้าหากเราไม่กระทําให้ตัวเองแล้วเราจะไปทําให้ใครได้กระทําให้ตัวเองเป็นทรงอัดทรงทำ นี่แหละธรรมะที่จะแจก,กกระจายออกไปถ้าตัวเองไม่มีธรรมแล้วตัวเองจะไปแจกธรรมได้ยังไงเหมอหือนกับเงินทองเหมือนกันถ้าเราไม่สร้างเงินทองให้ตัวเราเะก่อนแล้วเราจะไปแจก,กเงินทองให้คนอื่นได้ยังไงแล้วถ้าเราสร้างเงินทองให้แกตัวเองจะว่าเราเห็นแก่ตัวเหรอือแต่ถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วเราจะมีอะไรไปให้เขาเออไปให้แกคนอื่นเขาอ่ะเพราะนั้นมันก็ต้องมาที่ตัวตนซะก่อน gods. พอตัวตนเราไปแจก,กออกไปผู้ดิเจ้าผู้ี่เจ้าเอาตัวตน เพราะองค์เองซะก่อนแล้วยังแจกกระจายออกไปถ้าตัวตนไม่มีแล้วเราจะไปแจก,กได้อย่างไงเราไม่มีสร้างเงินมาแล้วแล้วเราจะไปแจกเงินได้อย่างไงจะสร้างเงินให้แก่เจ้าของได้หรืว่าเราเห็นแก่ตัวเหรอมุ่งหน้าในการปฏิบัติธรรมหาธรรมแก่ตัวเองแล้วได้ว่าเราเห็นแก่ตัวไม่เอาไม่สงเคราะห์โลกเหรอมาพิจารณาดูทุกสิ่งทุกอ,อย่างมันก็ต้องรู้จักประมาณ เ,เพราะนั้นจริงๆแล้วคุณค่าตั้งแต่แล้วคนมันอยู่ที่ใจรวมลงแล้วอยู่ที่ใจนะถ้าใจอบรมดีแล้วใจเป็นธรรมมันก็ใช้ร่างกายเนี่ยสร้างอัสร้างทำสร้างคุณค่าสร้างสร้างผลขึ้นมาต่อตนเองและต่อสังคมไปถ้าใจมันขาดธรรมแล้ว่ะเ่อมันไม่สร้างเป็นประโยชน์ออกไปหรอกมันมีแต่เหยียบย่ำมันแต่เหยียบย่ำตัวเองและเหยียบย่ำสังคมออกไปเรื่อยๆ ทางศาสนาเราเนี่ยท่านจึงยกกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสําเร็จได้ด้วยใจใจยังจําเป็นจะต้องอบรมออถ้าใจไม่อบรมมันมีแต่จะฉุดลากเราลงไปในทางต่าทางต่าเรื่อยเรื่อย,เ,อยเพราะใจมันเคยชินไปในทางต่ําทางสูงมันไม่เอาเลยเรื่องใจอะ่ะแต่พอใจของเราคุกเขาเป็นอันหนึ่งอนะันเดียวกิเลสกิเลสตัณหาวิชา มาแต่ไหนแต่ไรตรงนี้ไอ้ไอ้พวกกิเลตัณหามันชอบไฟต่ำมันไม่ชอบไฟสูงหรอกไอ้ไฟต่ำมันเป็นอาหารเลี้ยงมันอย่างดีกิเลตเราเป็นเออความชั่วเราเป็นอาหารเลี้ยงมันอย่างดีเนาะเพราะนั้นเราอะกิเลสเรากับความชั่วมันจะกลมกลืนเป็นนั่นเหมือนเดียวกันแยกกันไม่ออกอความชั่วไม่จําเป็นจะต้องสอนไม่จําเป็นจะต้องฝึกแต่มีแต่ความชนิดชนิดชำนาญด้วยกันทุกคนเนาะ เพราะมันเพราะมันกลมเกินมากี่พราะกี่ชาตินับไม่ได้เพราะในการขวนขวายสเสวงหาธรรมมันจ่นต้องบังคับบังคับตัวเองการบังคับนี่แหละเบื้องต้นจึงรู้สึกว่า,รราเป็นความยากเป็นความลำบากพอบังคับตัวเองตัวเองเอะโกมเกินมาฝ่ายฝ่ายธรรมแล้วตอนนี้มันไม่ยากมันไม่ต้องบังคับพอไม่ต้องบัง,งคับมันก็ไม่ยากเลยตอนนี้เพราะมันเป็นฝ่ายธรรมมันก็เป็นอัตโนโมัตนะิเลยพูดก่อเป็นธรรมกระทำออกไปก็เป็นธรรมเห็นไหมคิดออกไปก็เป็นธรรม เมื่อมันคุ้นเคยมาฝ่ายทมแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่คุ้นเคยในฝ่ายทมคุ้นเคยในฝ่ายกิเลสคิดก็คิดเป็นเรื่องเสริมกิเลสพูดก็พูดเรื่องเสริมกิเลสทำก็ทำเรื่องเรื่องเสริมกิเลสนะมันคล่องแคล่วมันชํนิชํานาญเราจึงจะต้องระมัดระวังระมัดระวังระมัดระวังตั้งแต่ใจของเราเองเลยแหละมันจะกระเพื่อมออกไปที่ใจไอจะพูดแต่มันคิดออกไปก่อนนะจะทํามันคิดออกไปก่อนนะมันออกไปจากใจซะก่อนมันจะไปคิด มันจึงไปพูดจึงไปทําเพราะนั้นตัวสติระมัดระวังใจสิพอใจมันกาบเรื่องออกไปคิดมันรู้แล้วใช่ไหมพอรู้เท่าทาันมันกาบไปเบรกขึ้นมาได้พอไปเบรกแหละตอนนี้ปัญญาปัญญาหาเหตุหาผลมาแน,นะมาสอนมันปัญญาจะเป็นตัวชําระเป็นตัวแก้ไขลงไปสติเป็นตัวเป็นเกราะป้องกันป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลเข้ามา ก็สิ่งที่มันค้างคาอยู่แล้วหรือสิ่งที่มันรั่วไหลก็มีปัญญาคัดกรองออกไปชําระออกไปเนี่ยหลักสําคัญสติปัญญาสติจะแนบแน่นขึ้นมารักษาจิตของเราได้ก็ด้วยการอบรมก็เพวาเราเนี่ยอบรมด้วยควารมระมัดระวังควารมระมัดระวังเนี่ยตัวสติทําอะไรก็มีควารมระมัดระวังพอมาถึงมามาเดินโยกมมานั่งภาวนาะมาใช้คําบริกรรมกํากับใจเจ้าของ ยกพุทโธพุทโธมากำกับก็ให้มีความระมัดระวังไมเ่เหยาวสักแต่ว่าบริกรรมเปบปาเปล่ปาเปล่ปาปไปพุทโธพุทโธเปล่าเไปโดยไม่มีความระมัดระวังอันนั้นไม่ใช่การภาวนาการภาวนาในขณะที่เรานึกนึกคาบริกรรมกํากับเป็นกับจิตของเราอ่ะพุทโธพุทโธเราต้องมีความระมัดระวังระมัดระวังรักษาให้ตัวรู้ถือตัวจิตเนี่ยมันอยู่กับพุทโธกิดพุทโธแนบสนิทอยู่กับตัวรู้ ย่ามดแวะออกไปจากกันไม่ใช่ว่านึกในใจพุทโธปาเปล่าติดใจปล่อยมันไปปรุงไปแต่งนู่นนี่ปล่อยปะ,ปะ,ปะ,ปะละเลยโดยไม่มีความระมัดระวังรักษาใจยังอยู่กับพุทโธอันนั้นไม่ใช่การภาวนานกแก้วนกคุณทองเท่าน,นั้นแหละการภาวนาเวลาเดินยมกมแล้วต้องมีความตั้งใจจริงๆตั้งใจแระมัดระวังให้จิตมันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธจริงๆริ อะไรอื่นนอกออกไปจากพุทโธแล้วไม่ให้ความหมายในทั้งนั้นน่ะไม่ยินดียินร้ายในทั้งนั้นน่ะไม่ต้องการรู้ไม่ต้องการเห็นในทั้งนั้นมันมีก็สักแต่ว่ามีปล่อยวางมันทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้มันก็ต้องมีดับได้มันไม่มีสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับเพราะฉะนั้นเมื่อความนึกคิดปุ่งแต่งเกิดได้มันก็ต้องดับไดอารมณ์เรื่องราวเกิดได้มันก็ต้องดับไดไม่ว่าทั้งดีหรือทั้งชั่วทั้งหน้ายินดีหรือหน้ายินร้าย มันเกิดได้มันกระดับได้แม่ปล่อยมันเกิดเองตามธรรมชาติมันก็ต้องดับเองตามธรรมชาติไม่ต้องไปกําหนดกฎเกณฑ์ให้มันเกิดหรือให้มันดับเราอยู่แนตะ่พุทโธพุทโธเท่านั้นเมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยมันก็เคยเคยชินมีความคุ้นเคยมีความคุ้นเคยในการกําหนดบริกรรมพุทโธพุทโธกํากับจิต บอมีความคุ้นเคยมากขึ้นมากขึ้นมันก็อยู่กับพุทโธพุทโธได้แนบแน่งขึน้นแนบแนงขึ้นเยไอ้สิ่งที่ปีกแวะไอ้สิ่งที่เปลี่ยนแปลปองเข้ามาครอบงำจิตไม่ว่าจะเป็นความคิดอดีตหรืออนาคตอารมณ์เรื่องราวที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายสิ่งทั้งหลายเมื่อไหร่เมื่อเราไม่ให้ความหมายมันก็มีแต่จางออกไปจางออกไปจากความรู้สึกของเรานยู่และไอ้ที่มันมีอยู่แล้วมันกระจางออกไปจางออกไปที่มันยังไม่มีมันก็ไม่เกิดขึ้น จางออกไปจางออกไปมันก็เบาบางออกไปจิตก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นอยู่กับพุทโธได้เด่นขึ้นได้แมบแม่งขึ้นถ้าเราฝึกอย่างเนี้ยสงบไม่ยากไม่นานมันต้องสงบแต่ที่มันภาวนากันมันไม่สงบเน่ะเพราะพอมันจับเอาพุทโธพอมันคิดปุงอะไรก็ปล่อยมันปล่อยให้มันไหลไปกับความคิดปรุงกันนะปล่อยให้อารมณ์เรื่องราวมันค้างคาอยู่กับใจโดยไป ไปตามมันน่ะไปยินดียินร้ายกับอารมณ์แ่ะนั้นอารมณ์ที่น่า,า nah, ยินดีกับไปยินดีกับมันอารมณ์ที่น้าย d, ิ ang านร้ายกับไปชังกับมันนั่นแหละมันเลยขาดขาดจากงานงานไม่ต่อเนื่องนะนมันขาดว่าขาดตอนกินมันก็ไม่สงบเหมือนเรากินอาหารนี่แหละกินอาหารไม่ต่อเนื่องกินไปกินมานนิดหน่อยๆน่อยก็ปล่อยวางแล้วก็ไปเล่นนู่นไปทําให้นู่นทําไี่นี่แล้วเดี๋ยวก็มากินใหม่อีก กินนิดนี้ๆๆหน่อยๆก็ไปเที่ยวไปเล่นไปทําไปนู่นทำไปนี่แล้วเดี๋ยวก็ับมากินอีกกินทั้งวันก็ยังไม่อิ่มใช่ไหมถ้าเรากินแล้วตั้งใจกินมันกินๆจังๆลงไปงานการอะไรไม่ไม่สนใจเป็นเท่านั้นแหละเที่ยวเล่นอะไรไม่สนใจเป็นวางมันนบดทุกสิ่งทุกอย่างตั้งหน้าตั้งตาก,กินอย่างเดียวมันไม่นานไม่เล่นช้ามันจะต้องอิ่มเออพออิ่มแล้วเราปล่อยวางจากการจากการกินแล้วเราจะไปเที่ยวไปเล่นไปทําอะไรก็ไปสิ ไอนีเหมือนกันเมื่อเรามุ่งหน้าในการทำความสงบแล้วจ้องเอาแต่ความสงบอย่างเดียวปัญญาอย่างอื่นไม่สนใจไม่ใส่ใจทั้งนั้นแหละไ,ไม่ต้องการมันทั้งนั้นแหละจ้องเอาแต่ความสงบอย่างเดียวแหละไอสิ่งที่จะพาเราไปถึงความสงบก็คือพทุทโธเพราอสิ่งที่พาเราให้อิ่มก็คืออาหารนั่นแหละอิ่มเราก็ไม่ต้องไปคาดหมายความสงบไม่ต้องไปคาดหมายมีหน้าที่กินอย่างเดียวมีหน้าที่ บริการ,รพุโทโธพุธโทโธอย่างเดียวความอิ่มเกิดขึ้นเองความสงบมันเกิดขึ้นเองโดยเราไม่ต้องไปกําหนดเปลี่ยนแปลงมาเลยแหละหากพุโทโธพอหรือกินพอมก็อิ่มก็สงบเองแหละพอสงบแล้วพออิ่มแล้วพอสะดวกต่อการไปทํางานพอสะดวกต่อการไปใช้ปัญญาคิดพิจารณาอะไรก็ไปคิดพิจารณาสิตั้งแต่ร่างกายหล่ะยกขึ้นมายกขึ้นมากล่นหินรับปัญญาดู เรามาแต่ไหนแต่ไรว่าตัวเราตัวเราแต่พระเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่อัตตาตัวตนท่านก็บอกอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่อัตตาตัวตนแต่เราก็ว่ามันอัตตาตัวตนเป็นอัตตาอัตตาอยู่เรื่อยท่านบอกว่าอนัพตามันไม่ไม่ใช่ตัวตนมันเป็นวัตถุอันหนึ่งเท่านั้นเอง เ็นวัตถุคือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเ,เรามาอาศัยเขาอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกินร้อยปีแล้วจะเป็นอัตราได้ไงจะเป็นตัวเราได้ยงไงเราเพียงเพียงผู้เขามาอาศัยเขาเท่านั้นเองถ้ามันเป็นอาตาัตราเป็น,เป,นเป็นตัวตนเน่เป็นเราแลาก็ต้องเราก็ต้องอยู่ตลอดไปกับมันนี่แหละมันก็ไม่แยกจากกันไอ้นี่ไม่นี่อย่างเก่งก็ไม่เคยร้อยปีมันแยกไปแล้วมันก็ไปสู่สภาพเดิมขึม้นมาแล้วจะว่ามันอัตราได้ไง นี่หละสิ่งนเหล่านี้แหละจะต้องมันคิดมันเอามาคิดมันเอามาขี่คลายดูขี่คลายดูกองร่างกายเนี่ยกองท่ากองขันเนี่ยกองรูปเนี่กองรูปตั้งแต่ศีรษะลงไปไปลายเท้าขึ้นมาทั้งศีรษะศีรษะลงไปทึงปลายเท้าเนี่ยเรียกว่ากองรูปทุกส่วนที่เราจับต้องได้ที่เราเห็นด้วยตาเนื้อได้เนี่ยะเรียกว่ารูป ท่านบอกเป็นกองวัตถุกองหนึ่งเท่านั้นกองธาตุกองธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเน,น,นั้นแหละแล้วดูมันเป็นส่วนไหนส่วนไหนมันมีความรู้บ้างผมขนเล็บฟันหนังเนื้ออิงกระดูกมันรู้อ่ะมันเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อมันไม่มีรู้หรอกมันกัสักแต่ว่าวัตถุอันหนึ่งอันหนึ่งแหละไอ้ที่เขาไปรู้ที่เขาไปรู้อ่ะมันเป็นผมขนเล็บฟันหนัง มันก็จิตดูนี้แหละไปกําหนดรู้เขาไปสมมุติเขาเองไปรู้อ่ะไอ้น,นี่อ่ะไสมมุติว่าเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังไปสมมุติเหรอเพื่ออเพื่อเราเข้าใจเพื่อให้เรารู้จากมันอย่างนั้นนี่แต่มันเกินเกินอยากสมมุติพอไปสมมุติว่าผมเหรอยึดเอาว่าผมเป็นเราเราต้องการเหรอสืสารบานแต่งว่ามันสวยงานต้องการให้มันสวยงาม ไม่ต้องการให้มันเป็นปฏิกูลเพราะมันเป็นเป็นปฏิกูลก็เดือดร้อนไปกับมันเนี่ยต้องการให้มันดําไม่ต้องการให้มันขาวบานขาวกับเดือดร้อนกับมันเนี่ยหนังเราเป็นวัตถุอันหนึง่งมันก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นหนังเนะี่วัตถุอันหนึ่งเท่านั้นเองแต่จิตตัวนี้เข้าไปรู้มันแล้วก็ไปสมมุติว่ามันหนังพอเปน็นหนังแล้วก็ไปเสกสรรปั้นแต่งอีกว่ามันจะต้องแต่งตึงอย่างนั้นต้องสวยงามอย่างนั้น พอมันแสดงเป็นความเป็นกุลระกบโปกโฉโคกมันเหี่ยวย่นึอนมาก็เป็นทุกข์อีกเพราะไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดเขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่าว่าเราต้องการเป็นอะไรหรือไม่ต้องการเป็นอะไรเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ใจกับความต้องการหรือไม่ต้องการของเราแต่เขาเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างนั้นเขาเคยแปรเปลี่ยนไปเขาก็แปรเปลี่ยนไปอย่างเดียว่านีวอันิจจังเหรี เขาเป็นไปตามเรื่องตามราวของเขาเขาไม่เป็นไปดังที่เราปรารถนาหรือเราไม่ปรารถนาแต่มันเป็นอย่างไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นขอามันนั่นทั้งที่เรียกว่าอนัตตามันไม่เป็นไม่เป็นตัวตนธรรมะมันไม่ได้อยู่ไกลธรรมะมันอยู่กบบเราั้งนั้นเนี่ยกายกับจิตนี่แหละกองธรรมะการศึกษาธรรมะออคุยเขี่ยลงไปศึกษาไปอ่าน,นไปดูเข้าไปดูเข้าไปสอดส่องเข้าไปเดินก็ดู นั่งก็ดูคุยเขี่ยสอดส่องลงไปดูตั้งแต่มันหย,ยาบหยาบเน่ยจอถึงละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปไม่ให้มันปิดบังเราได้นดูหย,ยาบหยาบตั้งแต่มันเป็นก้อนผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอะไรเป็นก้อนรวมกันอยู่เนี่ยที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี้นั่งอยู่เวลานี้แนะหละน่าหย,ยาบหยาดูมันแล้วดูมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป นี่มันแปลเปลี่ยนไปแปลเปลี่ยนไปแปลเปลี่ยนไปสู่ความเป็นปฏิกูลไม่ว่ากลิ่นกห็หน้ารังเกียจลองดูไม่ชําระสะสางมาดูที่มันกลิ่นมันเป็นยังไงกําหนดลงไปเนี่ยมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปนั่แหละลักษณะของมันถ้าเราไม่ชําระสะสางเราไม่ตกแต่งมันมันเป็นไงนับวันนานไปนอนไปสภาพมันเป็นยังไงเป็นยังไงอันนี้พิจารณากําหนดมองเข้าไปมองเข้าไปด้วย ด้วยภายในของเราหรือความรู้สึกภายในของเราเกําหนดไปกําหนดไปกําหนดไปในสภาพจีิมันแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไปตามสภาพจริงของมานันน่แหละมันจริงจริงอย่าว่าไปกูนมันจริงยังไงดูมันไปตามนัยน,นะถ้าเ,าเรือนกายเนี่ยไม่ว่าเรือนกายเราหรือเรือนกายผู้อื่นนั่นแล้วกาหนดลงไปเลยถ้าถ้าไม่ชําระไม่ตกแต่งดูสิแต่สามวันห้าวันสิบวันปีหนึ่งไปเรื่อยเรื่อยดูสิ สภาพขมที่ไม่ไม่ตกแต่งมันเลยไม่ชำระดูสิมันเป็นกระตังเงินแน่น๊บเกาะกันยินกินดู้วยมันจะสาบสางขนาดไหนแางวันตอมตามหลังอะหนึ่งเลยนี่มันเป็นยังไงเนี่ยกำหนดลงไปพวกเหล่านี้แหละถ้ากำหนดจริงๆมันต้องเห็นมันเห็นสภาพของตัวเองเนี่ยเมื่อเห็นสภาพของตัวเองเป็นยังไงสภาพคนอื่นก็เป็นอย่างนั้นน่ กายในเป็นยังไงกายนอกก็ต้องเป็นอย่างนั้นกายนอกเป็นยังไงกายในก็เป็นอย่างนั้นกาหนดจึงกระทั่งเหมือนบทลมหายใจหล่อเลี nope ้ยงไว้มันบดกบทลมหายใจหล่อเลี้ยงไว้เรือนกายนี่ถ้ามันไม่มีลมแต่ไม่มีลมหล่อเลี้ยงแล้วมันเป็นยังไงลองดูแต่สามวันเป็นเจ็ดวันจากเจ็ดวันเป็นเดือนหนึ่ง จากเดือนมันกระจายมันผุกพังออกไปมันสายกระจายแยกแยะออกไปผ่านน้าก็ซึมซับอาบเอิบออกไปจากน้ําเหลืองน้ําเลือดน้ําหนองอย่างที่มันในมันมันหล่อเลี้ยงมันเอิบอาบอยู่ในเดือนกายนี้มันกระจุยกระจายเหือดแห้งไปสู่สภาพผ่านน้ํมันตอนนี้เหลือแต่ธาตุดินอ่นี้ธาตุดินส่วนแข็งแข็งแล้กกองกระดูกมันเป็นยังไงเราดูไี่เห็นชัดเยน่ยมดูกันมาดู แล้วจากกองกระดูกที่มันแตกกระจุยกระจายออกไปเป็นเม็ดเป็นชิ้นเป็นอันออกไปออกไปสู่สภาพดินดูกองเห็นรวมรวมแล้วมันมันชัดเจนมากกว่ามันเป็นท่าสี่ท่าสี่ดินน้ําลมไฟมันรวมกันด้วยเหตุด้วยปัจจัยมีจิตตัวนี้ยมาอาศัยเขาอยู่ทั่วระยะหนึ่งนะเพราะนั้นกายที่มันยืนอยู่ได้ก็เพราะมีมีจิตกับกายมันมันเกี่ยวเนื่องมันอาศัยเกี่ยวเนื่อง ต่อกันและกันมันจึงอยู่กันได้ถ้ารอมันไม่มันแยกออกไปเมื่อไหร่มันก็พังไปสู่สภาพเดิมของมันเมื่อนั้นน่มันยืนอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันพูดอยู่อย่างนี้ไม่ได้ถ้าจิตกับกายมันแยกกันแยกออกไปมมนก็คืนสู่สภาพเดิมของมันเนี่ยเพราะนั้นการที่จิตมาอาศัยอยู่เขาช่วยระยะมนเนี่ยเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่จิตเนี่ยจะเอาประโยชน์จากจากกองธาตุกองขันนี้ได้ เจ้าประโยชน์ให้ได้มากได้น้อยขนหนไหนก็เป็นประโยชน์ต่อจิตเองถ้าจิตไม่มีเรือนกายอันนี้จิตก็ไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรแก่แต่ตัวจิตเองได้เนี่ยเดี๋ยวเพราะนั้นมันต้องอาศัยเรือนกายนี่จะมาภาวนาอาศัยเรือนกายนี่จะเดินจงกรมอาศัยเรือนกายนี่จะมาสร้างทานสร้างบารมีสร้างความดีอะไรก็อาศัยเรือนกายนี้พออาศัยเรือนกายนี่สร้างตัวจิตก็เป็นตัวรับจิตมีความผ่องใสจิตมีความเบิกบาน ขึ้นไปเรื่อย,อยๆจิตมันก็สูงเด่นก็เรื่อยๆ,ๆนั่นแหละบางพัฒนาจิตนะจากจิตที่เคยหยาบเป็นปุถุชนทั้งแท่งมันก็เริ่มเป็นกัลยาณปุถุชนแล้วเป็นปุถุชนคนดีจากปุถุชนคนดีมันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นพระอริยะบุคคลจากปุถุชนก็เป็นพระอริยะบุคคลพระอริยะบุคคลตั้งแต่พระอริยะบุคคลชั้นขั้นเริ่มต้นสโสดาบานันไป จากโสดาบานก็เยเป็นสติภาคามีเป็นอนาคามีเป็นพระอรหันต์ไปเรื่อยเห็นไหมมันก็มันก็ไม่ใช่เอัมเป็นที่รูปร่างกลางตัวรูปร่างกลางตัวมันก็เหมือนกันอีกเหมือนกันเนี่ยมันก็พอแก่ก็แก่พอเจ็บก็เจ็บพอตายก็ตายแต่ความเป็นอริยะเนี่ยมันเป็นอริยะอยู่ที่จิตปุถุชนก็เป็นอยู่ที่จิตร่างกายก็เหมือนกันเนี่ยแต่มันแตกต่างกันแตกต่างที่จิตเห็นไหม พอเอาร่างกายเนี่ยมาเป็นเครื่องมืออบรมดีขึ้นเรื่อยเรื่อยจิตกับพัฒนาจิตขึ้นเรื่อยเรื่อยจิตจากเป็นบุญทุชนก็มากลายมาเป็นอริยะแล้วจากอริยะเบื้องต้นเนี่ยระดับขึ้นไปเรื่อยเรื่อยจากโสดาบันเป็นสกิทาคาจากสกิทาคาเป็นอนนาคาจากอนาคาเป็นอรหัน์นะมันแตกต่างกันที่จิตเพราะนั้นรูปร่างกายตัวของผู้ที่เจ้ากับพวกเราไม่แตกต่างกันหรอกเราหิวยังไงผู้ที่เจ้าก็หิวอย่างนั้น เราร้อนอยังไงพูดที่เจ้าก็ร้อนอย่างนั้นเนี่ยแต่กิตของท่านไม่ได้มาหิวมาหนาวมาร้อนกับเราด้วย<ม>าไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรเหมือนกับพวกเราด้วยท่านพอบริหารร่างกายไปก็บริหารกันไปตามภาระาหาเวไปจัดขันธาเป็นภาระเยียวยาวบริหารกันไปแต่กิตของท่านมีอิสระที่สุดทุกวันนี้จิตของเรามีอิสระที่ไหนล่ะมันถูกท่าถูกขันธ์อย่างนี้ทับ ถ้าไม่ต้องทนแบกมันอยู่ตลอดเวลาแบกอะไรมันก็หนักทั้งนั้นแหละแบกธาตุแบกขันก็หนักแบกอุปทานยกก็หนักแบกชื่อแบกเสียงยมันก็หนักถ้าลองแบแบกแล้วมันหนักหมดเลยลองมีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันหนักมนะั้งมันจะเบาเมื่อเราปลงวางเนี่ยปลงวางแบกอะไรมาปลงวาง ประทานยึดมัน่นถือมั่นอะไรปรงวางเราจะปรงวางได้เราก็เพราะเรารู้เรารู้ตามสภาพความนจริงว่าเราเราเรายึดเราแบกนั้นมันหนักพอเห็นชัดเจนว่ามันหนักเพราะเพราะการแบกบเพราะการยึดมันก็ปงวางเลยนะปงวางแล้วก็อิสระมันไม่หนักสิ่งนั้นก็ไม่หนักอยู่กันอย่างความจริงล้วนๆเกี่ยวข้องกันเอาประโยชน์ซึ่งกันและกัน เราจะเอาประโยชน์จากร่างกายยังไงเอาประโยชน์จากมันถึงเวลาที่ต้องบริหารก็บริหารมันไปถึงเวลาต้องกินก็กินถึงเวลาต้องไปขับถ่ายก็ไปขับถ่ายไม่ได้ทุกเพราะไม่ไดีทุกเพราะการขับถ่ายไม่ได้ตื่นเต้นเพราะการกินไม่ได้ยุ่งเหยงิงวุ่นวายเพราะการนอนมันเป็นการบริหารให้มันอยู่ได้อยู่ได้ไปเท่านั้นแหละไม่ได้ไปยินดียิน้ายไปกับมันด้วย พอเป็นไปได้ตรงน,นั้นเองเพื่อจะให้เป็นเครื่องมือในการใช้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นโอกาสที่เรามาเกี่ยวข้องกับร่างกายเนี่ยคือได้กายนี้มาได้กายนี้มาเพื่อเป็นเครื่องมือพัฒนากิตให้มันจเจริญขึ้นให้มันเด่นขึ้นไปมีแต่เหนื่อยเมื่อยหิวไปกับมันตายก็าตายเต่าทิ้งเต่าไม่ได้อะไรเกี่ยนสนารสาระอะไรเลยเราจะว่าเราได้กําไรได้กําไรจากการกินได้กําไรจากการนอนได้กําไรจากการ นั่งการยืนการเดินเนียชีวิตมันจะมีมีกําไรได้อย่างไงกับการกินการน,นั่งการเดินการนอนการกินการนั่งการนอนมันก็บเพื่อบรรเทาร่างกายนี่มันอยู่ได้เท่านั้นเองลองไม่หิวดูมันไปกินหรือเปล่ามันก็ไม่กินไม่ใช่เราได้กําไรจากการกินบันเทาร่างกายมันอยู่ได้ เราไม่ง่วงดูมันจะไปนอนไมหมล่ะมันก็ไม่นอนนอนกันเบเพื่อบันเทาจากความง่วงมันทนไม่ได้เราก็ต้องไปบันเทามันด้วยการหลับนอนขับถ่ายไม่มีหรือมันจะไปขับถ่ายไม่ทนไม่ได้มันจึงจําเป็นก็ต้องไปขับถ่ายอนยะู่ไออมันต้องบันเทามันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ไดนี่แหละถ้าพวกเราตื่นเนื้อตื่นตัวเนี่ยรู้ว่าคุณค่าของพวกเรามันอยู่ที่จิตตัวเนี้ย มันอยู่ที่การกระทาของพวกเราเองการกระทาของพวกเรามันจะออกไปในทางที่มีคุณค่าแก่งสารสาระกับเพราะการอบรมจิตนี่อบรมจิตนั้นในมีอัตมีธรรมนับตังแต่ความสงบถ้าจิตมีความสงบแล้วมันก็มีควมมามตั้งมั่นหนักแน่นไม่หวั่นไหวเอ็นเอียประกับสิ่งที่มาชุด拉ไปในทางต่ำทางซามมันก็มีพลังที่ชี้ที่บินไปในทางดีไปทางสูงปัญญากับคิด พิจารณาแก้ไขชำระ,อะสอนจะของให้ไปเห็นตามตามความเป็นจริงอันนีจังมันเห็นอันนี้จัง,ม,นนจงมันไม่เที่ยงยังไงให้มันเห็นมันเป็นบตรกูยังไงให้มันเห็นตามสภาพจริงรู้ไหมเหรอเห็นตามตามสภาพจริงแล้วอุปทานก็ถอดถอนออกมาเองเหรไม่ต้องไปอยากถอดถอนหรือไม่อยากถอดถอนหามันถอนเอง นี่แหละชีวิตของพวกเราก็จะมีคุณค่านับวันมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นพระริเจ้ามีคุณค่าอยู่ตรงไหนพระริเจ้ามีคุณค่าอยู่ที่การกระทําของพระองค์เน่เป็นประโยชน์ต่อต่อโลกเห็นไหมโลกจึงกราบยกงย่องท่าน,ม,นมาถึงทุกวันเดียวพุทธังสแสดงคัถามิไม่เบือ่อไม่นานเลยมันไม่ใช่มีคุณค่าอยู่ที่รูปร่างกายตัวนี่พุทธังสแสดงคัถามิไม่ใช่อยู่ที่รูปร่างกายตัว อยู่ที่จิตอยู่ที่ทำการกระทํานั้นพวกเราเหมือนกันพยายามภาพเพียนเข้ามามันก็มีคุณค่าสร้างคุณค่าที่มาคุณค่านี่เกิดขึ้นมาแต่ตัวเองเกิดขึ้นมาต่อสังคมโลกนี่เราพากันใส่ใจพากันสนอกสนใจพากันบุ่งหน้ามุมาณภาพเพียรอย่าไปยอมให้ความขี้เกียจขี้ค้านมันมามครอบงำมามาเป็นเจ้าเรียนใจซนะ ถ้าเราไม่ยอมมันแล้ขี้เกียจมันจะใหญ่ขนาดไหนมันก็มันก็สู้ทร,รมาไม่ได้หรอกสู้ความเข้มแข็งอดทนบึกบึนงไปไม่ได้ยังไงก็จางออกไปจางออกไปเมื่อเรามีความภาคความเพียรความขี้เกียจขี้ค้ามันจางออกไปการกระทำของเราก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเละีพากันตั้งใจ